ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวง มีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูป่าแม่น้ำเย็น สัพเพนาสัตตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสัทธพร สัพเพ เทวดาพวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิ่งคอนสุขทุกวัน สัพเพบุคคลา มนุษสา มารวมกัน ผิดใจ โทษมหันอาภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็น ผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวี สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินไม่ได้กินทรมาน หรือเป็ดพวกอดข้าวของพระเจ้า พิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตามสถานใน วัดวา โชคดีพระมาลายให้พ่อแม่ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย